ยินดีต้อนรับเข้าสู่ SPDS เพราะผมนายอาร์ม วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม the fifht ark ก็เป็นเกมแนวอะไร แนว survivor ยิงซอมบี้ก็เดี๋ยวไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราเข้าไปดูการเล่นก่อนกันก่อนเลย ก็ มีเราก็จะลงเป็น dungeon ลงเป็นด่านอย่างนี้เลย แต่ละด่านก็จะมีบอสบ้าง แล้วก็จะมีมอนมาเป็น wave ๆแล้วก็บางด่านเราแทบไม่ต้องสู้เลย แล้วก็ทีมตัวละครเราสามารถจัดทีมลงได้สูงสุด 3 ตัว ซึ่งตอนนี้เราจัดได้แค่ 2 ตัว แล้วก็ตัวละครเราจะมีหลายคลาสมาก ตั้งแต่คลาส A จนถึงคลาส S ก็ เดี๋ยวเราเอาตัวนี้ลงแล้วกัน เป็นตัวผู้หญิง ตัว sniper อีกอย่างก็คือแต่ละตัวก็จะมีพื้นเพแตกต่างกันก็คืออย่างแรกก็คือจะเป็น คล้ายๆ เขาเรียกว่าอะไรอะ อย่างไงเนี้ย อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย <laughs> โอเค ก็อันนี้จะเป็นสายจู่โจม ทุกคน ต่อมาก็จะเป็นแบบ สายเหมือนแท้งแหละ ง่ายๆ ต่อมาก็จะเป็นนี่ ใส่แม่นปืน ยิงไกลอะไรประมาณนี้ แล้วก็จะเป็นสายเทคนิค ตัวนี้ก็ใช้ปืนแปลกประหลาดจากเพื่อน บางทีก็เสกหุ่นยนต์ลงมา จะเป็นแนวแนวนั้น จู่โจมก็เป็นพวก buff โจมตียิงแรงยิงต่อเนื่อง อันนี้ก็จะถึก <laughs> ใช้คำว่าถึก แล้วก็จะมี skill แบบหลากหลาย งั้นเดี๋ยวเราอย่างที่บอกใช้ตัว snipe แล้วกัน โอเค ไปเลยไม่เสียเวลา แล้วก็จะมีการแพ้ทางกัน ประมาณนั้นนิดนึง เหมือนแบ่งเป็นสี่ธาตุแหละ ดินน้ำลมไฟ แต่ว่าเกมนี้จะมาอยู่ในสายแต่ละอาชีพ ไป เริ่มแรกนี่คือเริ่มต้นก็จะมี wave มาดูจาก minimap มุมซ้ายบนได้ นี่ตัวของเราเป็นคลาส S ตัวนี้สามารถเสกหุ่นยนต์มาได้ หุ่นกระป๋องนี่ <laughs> ช่วยยิง แล้วก็ไม่ได้ใช้ปืนนะตัวนี้จะใช้เป็นโดรนที่บินอยู่ตรงข้างบนอ่ะ แล้วมันอยู่ตรงกลางมันโดนลุมผม สวยแล้ว ตัวนั้นเป็นตัว snipe นะทุกคนมันอาจจะโง่ๆหน่อย <laughs> snipe ไปอยู่หลังหาย ซึ่งตัวนี้จะมี skill ล่องหนด้วยทุกคนเป็นอยู่ skill 2 skill แรกจะเป็นแบบเพิ่มพลังโจมตี เดี๋ยวเรายิงไกลมากตัวนี้ แน่นอน sniper มา อันนี้ด่านนี้มี4 wave นะ พอจบ wave หนึ่งก็จะมีให้เลือก buff เราแบบ เอาเป็น ลด damage นี่แล้วกันลด damage ตัวเราแบบเปราะบางอุ้ยมาแล้ว ขั้นแรกเราเปี้ยงเข้าไปก่อน เพิ่ม damage ยิง ยิง โป้งโป้งโป้ง โป้งดูเราจนมุม ตอนนี้เราจนมุมทุกคนอยู่มุมตึกพอดี skill หายตัวเพื่อนเราโดนโถม แต่ไม่เป็นไร ตัวนั้นมีเสกนี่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  ตัวยิงไกล ตัวร้อยแรง ไปอย่างแตก มา หุ่นยนต์มา buff เลือก buff อะไรดี อ๋อเราเป็น อันนี้แล้วกันโล่อะไรไม่รู้โล่ดูดซับโอ้เป็นโล่ทรัพย์สินเลย โอเคเสกอุ้ยมาแล้วมาเร็วมาก ตัวสไนเราไปยืนตรงนู้นเสียงตีนมาก เสียงตีนมากแต่ก็ยังไปยืน แล้วก็มี cooldown ด้วยนะไม่ใช่ว่าจะเปลี่ยนตัวละครได้ต่อเนื่อง โอ้โหมันเล็งเรา เสกหุ่นยนต์ไป แตกหมดแตกหมด โอเค มากด เข้ากล่อง คราวนี้ buff damage เฮ้ยเมื่อกี้ buff สีรุ้งน่าจะดี เปี้ยงตัวเนี้ยถ้าแบบ creep เดินมาแบบเป็นทางตรงโคตรได้เปรียบเลยทุกคนแบบ เปี้ยง ยิงแบบทะลุโว้บอส ตัวบัลเลอร์เลยทุกคน มาเราก็ทืบบอสกันนี่เราใช้ระยะให้เป็นประโยชน์ บอสติดป่ะน่ะ ติดป่ะน่ะ เหมือนจะติด bug เฮ้ยติด bug ป่ะเนี่ยเยี่ยมเลย นี่เล็งแบบอ้อ ใช่ไหมบอสติด bug ใช่ไหม มันเดินข้าม map ทุกคน ตัว เกม เป็นไร ดีเบรกแบบทุกคนหลอยเลย ใช้จังหวะ มั่วซั่วเป็นประโยชน์ ตัวดูมันเดิน <laughs> ดูมันเดิน อะไรกันครับเนี่ย ไปบับนั่นแหละโอ้มันได้ส่งละ <laughs> มันได้ส่งละโอ้โห ระยะทำ damage มันโกงมาก เราหายตัวนี้ก่อน มันก็ยังเดิน drift อยู่ในซอยเหมือนมันไม่ใช่ลานบอสอะตรงเนี้ย <laughs> ลานบอสตรงกว้างๆข้างที่เราเดินมาแน่เลยดีละเรารีบเดินมาตรงนี้ก่อน ได้ bug เฉยมา ก็ชนะไปอีกหนึ่งด่าน ซื้อตัวละครเราก็มีสุ่ม recruit กาชาเป็นเรื่องปกติเลยทุกคน มาจบ ด่านแรกแล้ว จัดกำลัง มา PVP นี่ทุกคนก็จะมีโหมด Arena ทุกคนเฝ้าคอย ซึ่งเรา จัดกำลังบันทึก แน่นอนเราเอาคาร์ดเลดเอสลง นี่อย่างที่บอกตัวนี้เราเป็นคาร์ดเอสได้รับฟรีนะ login ครบ7วัน ดูดินี่เสกหุ่นกระโปรงกระป๋องมา แน่นอนเราเอาตัวนี้ลง ต่อมาเราเอาเป็นตัวนี้ตัวพระเอกตัวต้นเกมที่เขาจะแจกเราเป็นธรรมดาอยู่แล้ว แล้วก็เป็นตัวนี้ตัวสไน หรือทีมเรามีครบเลย ไปพลังรบเราอยู่ที่ 17,000 เราท้าทาย ตัวนี้ได้ 3,500 ไป เดี๋ยวลง arena ให้ดูทุกคน ระบบ PVP ออนไลน์ก็สนุกไม่แพ้กัน ใครที่แบบหาเกมฟาร์มยิงซอมบี้เพลินๆ ตัวละครแบบหลากหลายแนะนำเลย มาแล้วมาแล้วเสกลงไปก่อน นี่ ทำไมอะไร นี่ นี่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  เรียบร้อย แล้วอันนี้มาอะไรเนี่ย หัวกะโหลกเลยเนี่ย มาแล้วมาแล้วนี่ โอ้โคตรโกง โคตรโกง โคตรโกง ไม่ต้องเข้าไปยิงเอง ให้หุ่นยิงให้ นี่ไป หุ่นยนต์ทำงาน เรียบร้อย ชนะหมด <laughs> ตัวเดียวก็ win ชนะได้อย่างง่ายง่ายดาย โอเค นี่ระบบ PVP ก็สนุกไม่แพ้กัน แต่แค่เราโหดเกินไปด้วยเอากดไม่ติด เอ๊ะกดไม่ติด เกมบั๊กเปล่า เดี๋ยวสักครู่นะคุณ ทุกคน โอเคเข้าได้แล้วก็นี่เข้ามาต่อสู้ต่อเลย ก็จะให้ดู ไอ้นี่เขาเรียกว่าระบบ PVP ซึ่ง ตัวคลาส S ที่เขาแจกเรามาโกงมาก จริงๆทุกคน นี่เรียบร้อย เรียบร้อย แตกแบบออนไลน์เหมือนแบบเจอผู้เล่นคนอื่นเลยถ้าดูไม่ผิดนะทุกคน มา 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 มารถถังยิงมัน <laughs> ตัวคัดเองด้วยเราไม่ต้องไปไฟเองอ่ะหนูยิงตัวใกล้ที่ต้องมาไดเราอ่ะ นิ่มเลย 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 ยืนทำอะไรตรงโน้นล่ะ ติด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 สวยแล้ว ไม่ได้กิน <laughs> เรียบร้อย นี่ทุกคน โอ้โห จบ ก็เพิ่ง arena เพิ่งเปิดเมื่อกี้เลย ก็เนี่ยท้าทาย อีกสักทีอ่ะชอบสนุก <laughs> เร้าใจเร้าใจ เจอผู้คนเราต้องแบบนัวนัว มา มาอีกสักเทือก คนนี้น่าจะโหด คนนี้น่าจะโหด ใช้ปืนน้ำแข็งด้วย แต่ก็ไม่ขนามือเราทุกคน รถถังเราเป็นอมตะมั้งทุกคนยิงแบบ เรียบร้อยนอนแห้ง มัน slow มัน slow มากเลย ยืนนิ่ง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 ไม่ได้เลยอุ้ยมันมามันเดินได้ นี่นี่นี่ เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยแตกไปอีก โกงจัด เฮ้ยตัวนี้โกงทุกคนตัวนี้โกง ต้องรักษาระยะ นิดนึง มันสตันได้นั่นไงนั่นไงพูดถึงก็พูดถึงมันก็โอ้สตันนานด้วย เอาตายแล้ว <laughs> โดนหุ่นยนต์รถถังเรายิง โกงจัดตัวนี้ ก็เป็นระบบคร่าวๆทุกคนเราก็จะมีจัดกำลังอย่างที่เห็นจัดกำลังลงได้ เราเป็นตัวนี้ลงดีกว่าโกงกว่าบันทึก โอเคเนี่ยแหละ แล้วก็ เนี่ยแหละใครที่กำลังหาเกมสนุกสนุกเพลินๆสไตล์ยิงซอมบี้ จัดเกมนี้ได้เลยทุกคนนี่มาสุ่มกาชาให้ดูนี่ระบบสุ่ม แตนแตน ว้าวคัดบีกดข้ามกดข้าม <laughs> ไม่ work ไม่ work ไปต่อไปต่อไปต่อ สีฟ้าอีกแล้วสีฟ้า สีฟ้าเราไม่เอา โถเอ้ย โถเอ้ยไปต่ออย่าได้หยุดยั้ง อย่าได้หยุดความฝัน เราต้องเดินต่อไป แต่โอ้โห ไม่เฟี้ยวเลยไปต่อ เขาแจกเยอะเราก็สุ่มเยอะ เกมนี้แจกเยอะมากนะแต่ว่าก็ตามความเกลือเลยทุกคน แจกเยอะเกลือเยอะ แจกน้อยไม่เกลือเลย แจกน้อยก็เกลือเหมือนเดิม โอเคก็จะประมาณนี้ทุกคน แล้วก็แต่ละด่านก็จะแตกต่างกันไปด้วยแล้วก็ระวังแต่ละด่านไม่ใช่ระวัง รางวัลแต่ละด่านก็จะมีเป็นกล่องเราตรงนี้เราอย่ามาลืมรับนะทุกคนเนี่ยกล่องมุมซ้ายล่างเนี่ยพอเราเคลียร์ไปหนึ่งด่านก็จะมารับได้ ก็ถ้ามีเกมอะไรสนุกสนุกเดี๋ยวมาแนะนำใหม่ก็เจอกันคลิปต่อไปบ๊ายบายจุ๊บๆ